คลิปนี้เรามาดูกล้วยน้ำว้ายักษ์ กำแพงแสนนะครับ เป็นต้นเพาะเนื้อเยื่อ ปลูกผ่านไป2 เดือนครึ่งนะครับ นี่ก็ให้น้ำโดยระบบน้ำ หยดนะครับ การเปิดน้ำให้มันพุ่งหน่อยครับ มันจะได้ ปริมาณน้ำเยอะนะครับ ก็ เปิดวันละ1 ชั่วโมง เช่นกัน สังเกตนะครับตัวนี้ ระยะปลูก2 เดือนครึ่งเนี่ยมันก็จะโตเร็วครับ มันก็จะสูงประมาณ150 เซน นะครับ นี่ก็ จากการสังเกตนะครับ ก็จะโตเร็วมากนะครับกล้วยน้ำว้ายักษ์ต้นนี้ ก็สมเขาคำว่า ยักษ์นะครับ การใหญ่โตของมันครับ การปลูกก็ ขุดหลุมก็ ลึกประมาณสัก 30-40 เซนนะฮะ แล้วก็เอาขี้ไก่แกลบรองนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุคลุมนะครับ ให้น้ำนะครับ นี่คือลักษณะขี้ไก่แกลบนะครับ แถวลพบุรีเนี่ยมันจะมีฟาร์มไก่เนื้อเยอะนะครับ มันจะมีผู้ทำมาขายนะครับ ก็ ถุงละ 18 บาทนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็เอา Update ให้ดูนะครับ เรื่อง กล้วยน้ำว้ายักษ์ ปลูกผ่านไป2 เดือนนะครับ 2 เดือนครึ่งนะครับ ก็งดงามดีครับนะครับ ก็ปลูกให้ระบบน้ำ ก็มาติดตามกันต่อไป